สวัสดีครับ วันนี้ผมนายแพทย์ธนินนิตย์ ลีรพันธ์นะครับ จะมาเล่าให้ท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังนะครับ อาการปวดหลังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเริ่มมีอาการปวดตั้งแต่บริเวณของชายโครงด้านหลัง บางทีอาจจะมีอาการปวดบริเวณของบั้นเอว อาจจะมีอาการปวดร้าวลงบริเวณของสะโพก แล้วก็ร้าวลงบริเวณของต้นขาลงน่อง แล้วก็อาจจะมีอาการชาตรงบริเวณของหลังเท้าร่วมด้วยนะครับ อาการปวดหลังเนี่ยเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ส่วนใหญ่อาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนวัยรุ่นนะครับ อายุประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปี จนถึงอายุประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีนี่เกิดอาการปวดหลังได้ทั้งหมด ซึ่งสาเหตุในแต่ละเพศแต่ละวัยก็มีความแตกต่างกัน ส่วนใหญ่ในวัยเพศอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยมักจะเกิดจากไปก้มยกของหนัก และอาจจะทำให้ หนึ่ง มีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อ อันที่สองอาจจะมีทำให้มีการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกและไปกดทับเส้นประสาท จึงทำให้มีการปวดชาล้าวลงขาได้ สำหรับในคนสูงอายุก็มักจะเกิดจากการเสื่อมกระบวนการเสื่อมของหมอนรองกระดูกนะครับ เราลองมาดูที่เรื่องของหมอนรองกระดูกกันนะครับ ในส่วนของหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือบริเวณของหมอนรองกระดูกสันหลังตรงบริเวณตรงนี้ที่ผมชี้ให้อยู่นะฮะ อันนี้คือหมอนรองจะเป็นลักษณะของเจลนะครับ ซึ่งปกติไอ้เจลตรงนี้จะทำหน้าที่ในการลดแรงกระแทกต่างๆที่เกิดขึ้นกับบริเวณของกระดูกสันหลังนะครับ อันนี้ส่วนที่ขาวๆนี่คือกระดูกนะครับงั้นในเจลในส่วนของเจลเนี่ยปกติเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำนะฮะ จะเต็มไปด้วยน้ำทั้งหมด ซึ่งน้ำตรงนี้จะให้ความสูงของกระดูกสันหลัง ถามว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมหมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปริมาณน้ำของหมอนรองกระดูกนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านเทียบกันดูเนี่ยปริมาณนะปริมาณน้ำในของหมอนรองกระดูกตรงนี้จะลดลง อันนี้มาก อันนี้ปกติ พออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยปริมาณน้ำในหมอนรองกระดูกเนี่ยจะค่อยๆลดตัวลงนะฮะ พอลดลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีการเสื่อม ก็มีการทำให้เกิดกล้ามเนื้อมันเกร็งตัว พยายามที่จะรักษาสมดุลของร่างกายก็ทำให้มีการปวดหลังได้ นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการเคลื่อนมีการเสื่อมแล้วเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้มีการเคลื่อนตัวของหมอนรองกระดูกด้านในเนี่ยออกมาสู่บริเวณของด้านนอก ซึ่งพอเคลื่อนออกมาด้านนอกแล้วเนี่ยมันก็จะมีการไปกดทับเส้นประสาทนะครับงั้นถ้าเกิดในวัยหนุ่มเนี่ยไปก้มยกของหนักมากๆ พอก้มยกของหนักมากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้มีการเคลื่อนไหวของหมอนรองกระดูกนี้เคลื่อนออกมาแล้วไปกดทับเส้นประสาท พอกดทับเส้นประสาทเส้นประสาทมีการบวมค่อนข้างเยอะ พอเส้นประสาทมีการบวมก็จะทำให้มีการปวดร้าวนะครับ มีปวดร้าวลงบริเวณของสะโพก ต้นขา น่อง รวมถึงมีอาการชาที่บริเวณของหลังเท้าหรือฝ่าเท้าร่วมด้วย เวลาเส้นประสาทโดนกดนอกจากมีการปวดหนึ่งปวดนะครับ สองมีอาการชา สามมีอาการปวดร้าวลงขาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีอาการอ่อนแรงร่วมด้วย ถ้าเกิดเป็นมากๆเนี่ยในกลุ่มที่เป็นมากๆคือกดจนทำให้เกิดมีการ กดทับของบริเวณของเส้นประสาทเนี่ยอาจจะทำให้มีการอุจจาระปัสสาวะลำบาก ซึ่งการอุจจาระปัสสาวะลำบากเนี่ยก็จะเป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องรีบผ่าตัดอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะฉะนั้น ในคนหนุ่มเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากการเคลื่อนตรงนี้ออกมา แต่ในคนสูงอายุเนี่ยนอกจากมีการเสื่อมตรงนี้แล้ว ข้อต่อกระดูกข้อต่อตรงบริเวณกระดูกสันหลังตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการอักเสบร่วมด้วย ซึ่งถ้าเกิดมีการอักเสบของบริเวณตรงนี้มา โดยรวมแล้วเนี่ยหนึ่งปริมาณน้ำของหมอนรองกระดูกลดลง นะครับ อันที่สองก็คือมีการอักเสบของกระดูกข้อต่อตรงบริเวณด้านหลังนี้ โดยรวมเนี่ยมันจะทำให้ช่องที่เส้นประสาทสีเหลืองๆเนี่ยออกมาเนี่ยแคบลง พอช่องที่เส้นเหลือง ที่เส้นประสาทออกมาแคบลงปุ๊บ มันก็จะทำให้มีการกดเส้นประสาท พอกดเส้นประสาทปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาคือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยในคนสูงอายุจะมีอาการปวดชาล้าวลงขา อันที่สองอาการอีกอย่างหนึ่งที่เป็นก็คือว่าคนไข้เนี่ยจะก้าวขาไม่ค่อยออกนะเวลาหลังจากที่เดินไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เดินไปแล้วเนี่ย จะมีอาการก้าวขาไม่ค่อยออก ต้องนั่งพักพอนั่งพักสักแป๊บก็จะสามารถเดินต่อได้ อันนี้คือเป็นพยาธิสภาพที่เกิดจากเรื่องโรคอาการปวดหลังที่เกิดจากการเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าแนวทางในการรักษาอาการปวดหลังเนี่ยทำอย่างไรได้บ้าง อันนี้หนึ่งก็คือการปรับพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมสำคัญที่สุดในการปรับก็คือหนึ่งเรื่องของน้ำหนักตัว ถ้าเกิดน้ำหนักตัวสูง น้ำหนักตัวมากก็ต้องลดน้ำหนักนะครับ วิธีการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งลดอาหารจำพวกแป้ง ลดหลีกเลี่ยงอาหารพวกไขมันของทอด แกงกะทินะครับ อันนี้คือเรื่องของการลดน้ำหนัก การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี ว่ายน้ำจะเป็นกีฬาที่เหมาะสมสำหรับเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังนะครับ อันที่สองคือพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งนะฮะปกติเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ควรจะนั่งกับพื้นนะครับ การนั่งที่ถูกต้องเนี่ยควรจะนั่งกับเก้าอี้ที่มีพำนักพิงนะครับ เก้าอี้ที่มีพนักพิงเนี่ยคืออันที่สำคัญที่สุดคือเวลานั่งทำงาน โดยเฉพาะคนที่นั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์ หรือว่านั่งทำงานโต๊ะ หรือว่าที่ทำงานออฟฟิศต่างๆเนี่ยสำคัญที่สุดคือการนั่ง การนั่งเนี่ยพยายามต้องนั่งก้นให้ลึกๆนะครับ แล้วก็อันที่สองคือให้มีเก้าอี้ที่มา support ว่าให้มีหลังเนี่ยได้พิงไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือที่นั่งผิดก็คือนั่งโน้มตัวไปด้านหน้าเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ใช้หลังพิง แล้วก็นั่งทำงานกับโต๊ะคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ ซึ่งการนั่งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้น้ำหนักเนี่ยลงในบริเวณของส่วนหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะ พอน้ำหนักลงสองข้างตรงนี้เยอะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดหลังเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการนั่งที่ถูกต้องคือต้องนั่ง ชิดพิง แล้วก็เคลื่อน โต๊ะให้ไปใกล้กับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำงานอย่างสบายโดยการพิงหลังให้ ให้ได้เป็นท่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ท่าหลีกถ้านั่งพื้นเนี่ยท่านทุกท่านควรจะหลีกเลี่ยงการนั่งกับพื้นนะครับ ว่าการนั่งกับพื้นเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยมีอาการปวดหลังมากขึ้น เพราะในท่านั่งกับพื้นเนี่ยน้ำหนักทุกอย่างเนี่ยมันจะลงไปตรงบริเวณของกระดูกสันหลัง ตรงบริเวณของข้อต่อทั้งสองข้างตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการนั่งเป็นสิ่งที่สำคัญ น้ำหนักและหนึ่งลดน้ำหนักนะครับสองท่านั่ง อันที่สามคือการยกของนะฮะการก้มยกของกับพื้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยกไม่ค่อยถูกท่านะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดการก้มยกที่ถูกวิธีเนี่ยก็คือจะต้องค่อยๆนั่งย่อเข่าลงไปนะครับ ค่อยๆย่อเข่าลงไปกับพื้น แล้วก็ก้มยกของขึ้นมา แต่บางท่านเนี่ยที่เวลายกเนี่ยคือก้มแบบนี้ อันนี้เป็นท่าที่ไม่ถูกต้องนะครับ ท่าที่ถูกต้องคือต้องย่อเข่าลงไป แล้วก็ค่อยๆยกของขึ้นมา โดยทำให้หลังอยู่ท่าตรง อีกประการหนึ่งเวลาท่านจามหรือว่าท่านไอเนี่ยเวลาส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจามหรือไอเยอะเนี่ยมันจะมีการเพิ่มความดันในช่องท้องเยอะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยบางคนหลังจากที่ไอหรือจามแรงๆแล้วจะมีอาการปวดหลังมากเพราะอะไรเพราะเวลาท่านจามท่านไอท่านก้มตัวเยอะพอก้มตัวมากๆปุ๊บจามหรือว่าไอแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันเคลื่อนออกมาแล้วไปกดทับเส้นประสาทอย่างนี้ได้นะครับฉะนั้นการไอหรือจามเนี่ยพยายามอย่าไปก้มตัวเยอะในขณะที่ไอหรือจามอันนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ ควรจะหลีกเลี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือการไปนวดนะครับการไปนวด นะเวลาไปนวดเนี่ยท่านไปนอนคว่ำการนอนคว่ำเนี่ยก็จะทำให้กระดูกสันหลังตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยรับน้ำหนักมากฉะนั้นการนวดในท่านอนคว่ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรจะทำควรจะหลีกเลี่ยงไม่ควรจะทำนะครับ ฉะนั้นการนวดเนี่ยเป็นการนวดวัตถุประสงค์ในการนวดคือเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นงั้นถ้าเกิดท่านปวดมากหรือว่ามีการอักเสบมากการนวดนี่จะไม่ช่วยอะไรท่านเลยนะครับ หลังจากที่ปรับพฤติกรรมแล้วหนึ่งเรื่องน้ำหนักตัวต้องลดน้ำหนักตัวอันที่สองหลีกเลี่ยงการนั่งกับพื้นอันที่สามหลีกเลี่ยงการนอนคว่ำอันที่สี่ก็คือหลีกเลี่ยงการยกของหนักพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นพฤติกรรมประจำวันที่เรามักจะคุ้นเคยคุ้นชินที่จะทำกันอย่างผิดๆตลอดเวลานะครับ ต่อมาคืออันที่สองคือยาที่จะใช้ในการรักษาเรื่อง อาการปวดหลังนี่ก็จะมียาอยู่หลายกลุ่มเช่นกันก็คือหนึ่งก็คือเป็นยาลดการอักเสบของ กล้ามเนื้อของกระดูกข้อต่อนะครับซึ่งยาลดอาการอักเสบนี้เวลาใช้เนี่ยไม่ควรจะใช้นานมากเพราะว่ายาในกลุ่มนี้เวลาใช้นานๆมากๆเนี่ยจะทำให้ท่านมีอาการปวดท้องได้นะเวลาทานยาแล้วมีอาการปวดท้องมีผลต่อกระเพาะอาหารถ้าเกิดใช้ไปนานๆก็อาจจะมีผลทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไตตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้ไม่ควรจะทานนานเกิน สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับยากลุ่มที่สองที่ใช้ก็คือเป็นยาลดปวดต่างๆซึ่งกลไกในการลดปวดเนี่ยมีมากมาย หลายกลไกมากมายนะครับในปัจจุบันเนี่ยการใช้ยาเนี่ยก็คือจะใช้ยาหลายๆตัวเนี่ยร่วมกันซึ่งยาแก้ปวดเนี่ยก็จะมีแก้ปวดปลายประสาทนะครับหรือยาแก้ปวดโดยตรงนะครับหรือว่ายากลุ่มที่คล้ายๆกับมอร์ฟีนแต่ว่าเป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีนแต่ว่าไม่ค่อยเสพติดเท่าไหร่นะครับกลุ่มนี้ก็สามารถจะเอามาใช้ในการรักษาการปวดหลังเรื้อรังเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้น อันที่หนึ่งก็คือปรับพฤติกรรมอันที่สองคือการใช้ยาอันที่สามก็คือถ้าเกิดรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมแล้วใช้ยาแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือมีการใช้ก็คือการฉีดยาเข้าไปในโพรงประสาทด้านหลังนะครับการฉีดยาเข้าโพรงประสาทด้านหลังก็คือว่าในเมื่อว่ามีการอักเสบของเส้นประสาทตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่แล้วเนี่ยมีการอักเสบค่อนข้างจะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฉีดยาเข้าไปในโพรงประสาทเนี่ยวัตถุประสงค์ในการฉีดยาก็คือเพื่อให้ยาเข้าไปลดการอักเสบโดยตรงที่เส้นประสาทยาที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะใช้สเตียรอยด์นะครับร่วมกับยาชาแต่ว่ายาสเตียรอยด์ที่เราใช้เนี่ยเราได้ไม่ได้ใช้ปริมาณมากนะครับเราใช้ยาปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นนะเล็กน้อยเท่านั้นเพราะถ้าเกิดเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยจากงานวิจัยที่เราทำอยู่เนี่ยพบว่าปริมาณยาเล็กน้อยเนี่ยก็ได้ผลดีเทียบเทียบเท่ากับยาที่จะใช้ปริมาณมากๆเพราะฉะนั้นเพื่อลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาสเตียรอยด์ยาที่เราจะใช้เนี่ยก็ปริมาณไม่มากเท่าไหร่น้อยมากนะครับ ถามว่าบางคนบางท่านถามว่าเอ๊ะฉีดยาเข้าไปปุ๊บเนี่ยยามันออกออกฤทธิ์ยังไงบ้างนะครับยาในการออกฤทธิ์ก็คือลดการอักเสบของปลายประสาทตรงนี้พอลดการอักเสบแล้วเนี่ยอันที่สองเนี่ยถามว่ามีผลข้างเคียงอย่างอื่นไหม คือหลังจากฉีดเนี่ยเนื่องจากยาเนี่ยมีส่วนผสมของยาชาบางครั้งเองเนี่ย เวลาเราฉีดยาเข้าไปในโพรงประสาทเนี่ยในโพรงประสาทจะมีเส้นเลือดค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยยาชาเนี่ยมันเข้าไปในเส้นเลือดอาจจะทำให้หลังจากฉีดเนี่ยอาจจะมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนปวดศีรษะได้สักประมาณสักสิบ สิบห้านาทีหลังจากนั้นอาการต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับหลังจากฉีดยาแล้วคุณจะต้องนั่งพักประมาณสักสามสิบนาทีเพื่อ เพราะว่าหลังจากฉีดยาแล้วอาจจะมีอาการอ่อนแรงของขาบริเวณของส่วนล่างนะครับอาการอาจจะมีอาการชาถ้าถ้าเกิดไปเดินเลยอาจจะทำให้หกล้มได้ง่ายการฉีดยาเนี่ยถามว่าจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนการฉีดยาส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับ ผลของการฉีดยาเนี่ยขึ้นอยู่กับหนึ่งระดับความรุนแรงของโรคที่เป็น อันที่สองก็คือขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนไข้ถ้าเกิดโรคเป็นไม่มากนักพฤติกรรมคนไข้สามารถปรับอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผลดีจากการรักษาด้วยวิธีการฉีดยาจะมีส่วนน้อยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จำเป็นอาจจะจำเป็นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยการรักษาเรื่องอาการปวดหลังหมอนรองกระดูกหลังเสื่อมสามารถใช้ได้ผลได้ดีด้วยการรักษาอย่างที่วิธีกล่าวก็คือ หนึ่ง ปรับพฤติกรรม สอง ทานยา สาม ฉีดยาเข้าโพรงประสาทด้านหลังนะครับมีจำนวนน้อยนักนะครับประมาณน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จำเป็นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมทานยาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลานานประมาณ ห้าถึงหก เดือนอาการผู้ป่วยก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆเรื่อยๆนะครับส่วนการผ่าตัดนี้ก็จะเหมาะสำหรับกรณีที่ว่าอันที่หนึ่งมีการกดเส้นประสาทมากจนทำให้มีปัญหาเรื่องของอุจจาระปัสสาวะลำบาก อันที่สองคือหลังจากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทานยา ฉีดยาปรับพฤติกรรมแล้วประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับไม่สามารถทำงานได้ก็เดินก้าวขาไม่ออกอันนี้ก็เป็นข้อควรแนะนำที่จะไปรักษาด้วยการผ่าตัดครับขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องอาการปวดหลังครับ